ตะเวนแหลกวันนี้ต่อต้อมกับสรรหาพาแดกของอร่อยแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็แฟนเพจก็แจ้งมามีร้านกาแฟชิวๆชิคๆนะฮะเจ้าของเป็นสถาปนิก นะ แล้วก็ มี ข้าวหน้าแกงกะหรี่ สุดเด็ดด้วยสำหรับที่นี่นะฮะ ท้ายซอย โชคชัย4ซอย54หรือซอยต่อรวมโชค นะครับ Proud's cup ตอนนี้มานั่งในโซน slow bar เวลาว่างเยอะไงก็ กินอะไรที่มันดูเหมือนจะ เราได้เห็นกับวิธีเดียว ขอเป็นกาแฟดริปนะ แกงกะหรี่ที่นี่เนี่ยก็จะมี3หน้านะฮะก็เป็น แกงกะหรี่หน้าเนื้อซูวี แล้วก็แกงกะหรี่กุ้งแกงกะหรี่หมูทอด ถึงเวลา ชิม โหวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของพี่เลยนะเพราะว่าได้กินกาแฟดีๆแล้วก็ ข้าวแกงกะหรี่ซึ่งมาอยู่ในร้านกาแฟมันยังไง
อ๋ออันนี้พอดีพี่โอเจ้าของร้านเขาเคยไปทานอาหารที่ร้าน
ครับ ครับ
แล้วก็ชวนออกมาทำ
อือฮึ
ใช่เขาอยากให้มีอาหารในร้านนี้
ครับ ก็คือเป็นเมนูเริ่มต้นของเราก่อนใช่ไหมซึ่งตอนนี้มีอยู่3หน้า
ใช่ครับ ตอนนี้มีสามหน้าครับอนาคตอาจจะเพิ่มท็อปปิ้งอย่างอื่นขึ้นมาอีก
ใช่ไหมฮะ ครับ
ใช่ครับ
เพิ่มความหลากหลายให้มากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าจะงานอันนี้ข่าววงในก็คือจะมีอิซากายะด้วยป่ะ ใช่ป่ะต่อไป
ในตอนเย็นครับ
ในตอนเย็น
ใช่ครับก็จะมีพวก คุชิคัตสึจะเป็นพวกเนื้อสัตว์หรือผักเรามาเสียบไม้แล้วก็คลุกแป้งเกล็ดขนมปังเอามาทอดแล้วก็มีซอสคุชิคัตสึ
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
อ่าครับมัน
แต่ว่าเฮ้ยน้ำแกงกะหรี่นี่นวลมากอ่ะชอบชอบ
<coughs> ใช่
แล้วเนื้อก็เป็นเนื้อซูวีโอ้ เด็ดมากอ่ะ
<laughs> คือที่ร้านผมอ่ะ จะขายเนื้อย่างยากินิกุอยู่แล้ว
อืม
ก็คือชอบเนื้อ
ครับ
ทีนี้ ก็อยากได้เนื้อมาใส่ในแกงกะหรี่
อืม
แต่ไม่อยากให้เหมือนที่อื่นเขา
อ่า
ก็เลยลองคิดก็เลยเอาเนื้อเนี่ย มา หมัก
ครับ
ใส่ซอสปรุงของเราเองที่เราคิดมาเองให้มันมีกลิ่นมีรสชาติที่ไม่ฉุนมากแล้วรสชาติก็ไม่จัดจ้าน
อืม อืม อืม
มันจะได้เวลาทานกับแกงกะหรี่จะได้ไม่กลบกัน
ครับ
แต่ว่าให้มันทานด้วยกันแล้วมันเข้ากัน
อืม
ครับ
อันนี้จริงเพราะว่าน้ำแกงกะหรี่ตัวเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยกินกับเนื้อ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง พอพี่กินกับกุ้งเฮ้ยรสชาติมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งโอ้แล้วกุ้งเนี่ยวิธีการทอดนี่พี่ชอบมากเลยนะเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
กุ้งมัน สุกแต่ว่ามันไม่แข็งมันไม่มีความกระด้างเลยซึ่งมันนุ่มนวลมากรสชาตินุ่มนวลมาก
คืออย่างเนื้อสัตว์ที่เอามาทอดเนี่ยถ้าบางร้านเขาจะใช้สำเร็จรูป
อืม อืม
ก็คือที่เราเห็นตามซูเปอร์ทั่วไปมันจะมีการคลุกแป้งคลุกไข่คลุกเกล็ดขนมปังมาแล้วแล้วเขาเอามาทอดทีเนี้ยพวกนั้นน่ะเนื้อสัตว์เขาค่อนข้างแบบผ่านการแช่แข็งมานาน
ครับ ฮะ อืม
texture ของเขาก็จะเสีย
อืม
ความฉ่ำก็จะหายด้วย
ครับ
ทีนี้เราก็เลยใช้ของสดทำแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวิธีทำอีก
อืม
ถ้าทำไม่ดีเราทอดนานไปอุณหภูมิสูงไป ตัวแป้งก็ไหม้
ครับ
ข้างในก็จะ ขาดความฉ่ำน้ำมันจะไหลออกมาหมดโดนความร้อนนานๆใช่ครับเราต้องทอดให้มันพอดี
อ่า ครับ ครับ อืม
ใช่เพื่อให้เขาสุกต่อไปอีกนิดนึงเวลาเราเสิร์ฟมันจะมีความฉ่ำเหลืออยู่
อืม ครับ โอ้วันนี้อิ่มใจอิ่มใจอิ่มพุงเพราะว่า แกงกะหรี่ก็ดีกาแฟก็อร่อย นะฮะ ขอบคุณน้องอัดขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ